สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft วันนี้เราอยู่กันในโหมดเอาชีวิตรอด มีเตียงนอนด้วยเหรอเนี่ย อันนี้ มีซอมบี้อยู่ทางล่างเพียบเลย นอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่รอดซอมบี้ น่ะ โดนเผา โดนเผา ซอมบี้โดนเผา จะลงไงเนี่ย ติด โอ้ Minecraft ภาคใหม่ชอบได้ยินเสียงอย่างเงี้ย นี่จุดเริ่มต้นของเรา เดี๋ยวต้องเข้าไปในบ้านนู้น มันเป็นเหมือนแบบสื่อสารอะโอ้อเมริกาด้วย แต่ถ้าไม่ได้ยินเสียงรบกวนขออภัยนะ นอซอมบี้เอามาเลย ดาบชุดเกราะ พร้อม เสบียง ใส่เกราะกัน ใส่เกราะ มับ ได้แล้ว ได้เกราะ เปิดหีบอีก ขอหาเสบียงเพิ่ม จะมีอะไรมาตุ๋ยวะเนี่ย มาแล้วจ้า มันมีกล่องหีบ วิสกิวิตัน เฮ สกิวิตัน โอ้ ไอเนี่ยตัวนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เขาหายาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว ไปกันไปกันไปกัน ถ้าได้ยินเสียงแบบก็ขออภัยนะ ไปก่อนสู้ไม่ไหว ดีนะที่มีดาบ ยังกินเนื้อไม่ได้ นี่อะไรอ่ะ ลองคาบดาบดิเอาดาบไปครับ โห มันเหมือนบัลลังก์อ่ะ เฮ้ย เหมือนบัลลังก์ ไม่ต้องเข้านี่หรอก บัลลังก์พวกควบคุมสัตว์ประหลาด ไม่ได้เราต้องอยู่นู่น เสียงซอมบี้ ข้างล่างนี่ต้องมีซอมบี้กัน โอ้ ตายซะ กินเนื้อ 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 โอ้โห ซอมบี้ อุปสรรคเยอะ ทำไมซอมบี้เดี๋ยวนี้ทำไมซอมบี้มันเงาจัง มีทางเข้าแค่นี้เหรอ โอ้โห มีน้ำปัง ดาบก็มี ดาบก็มี โอ้โห ด่านยากซะด้วย กระโดดไม่ถนัดดิ เดี๋ยวกระโดดได้ปะนะ ถ้ากระโดดไม่ได้ก็มีเรือไหม โอ้ย โอ้ย น้ำ เรือติดเรือติด แล้วจะขึ้นยังไงนะ แต่แป๊บโอ้ยมีบันไดมีบันได มีบันไดพอขึ้นได้ โดดผ่าน กระโดดไม่ผ่านอะไรเงี้ย โอ้ย เต็งดี นั่นไง กระโดดไม่ผ่าน กระโดดดีกระโดดใหม่กระโดดใหม่ อยากเล่นเกม Minecraft เป็นเกมหลัก แต่มันไม่มีเสียงพากย์ ไม่มีทางเดินให้ไปมั่งเลยเหรอ ไปฝั่งที่มีบันไดปะ โอ้ยยังไม่ผ่านหรอกวันนี้ โดด หล่นน้ำได้ปึ๊บ วิ่งเลยนะ เกือบได้แล้ว เมื่อกี้เกือบได้แล้ว เกือบได้แล้วเมื่อกี้เนี้ย โอ้ยไม่โดดแล้ว ถ้าจะข้ามยังไง แม่ขออภัย ใส่คลิปค่ะเดี๋ยวคนดูรู้ นี่ข้ามมาได้แล้ว โอ้โห โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย มีลาวาด้วย ยิ่งอยากไปไอ้ทีนี้ เอาชิบหายแล้ว ไปปรับโหมดมีชีวิตตอนไหนเนี่ย โอ้ช้า ดูของดิ ธนู ธนูมานี่ธนู ธนูมา ธนู โอ้ยสวนกลับ สวนกลับ ใครยิงด้านหลัง โอ้โห น่าจะยากเลย จะดีลาวาเพียบเลย ยิงไปเรื่อยเดี๋ยวเหมือนมัน ให้หมดแล้วนะไม่ยุบ ตรงนี้ เขาจะเลยไปได้ไง ก็ตัดคลิปตัดคลิป ได้แล้วเราผ่านมาได้แล้ว โอ้โห ด่านแต่ละด่าน จะผ่านไหมเนี่ย ดูของโอ้ยมีน้ำเยอะ เฮ้ย พวกตุย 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 เอ๊ อยากตุย น้ำยา อันนี้เผื่อเราไปอยู่ที่มืดๆได้เลย มันยังกินยังไม่ได้ ถ้าข้ามไม่ได้ก็ หมดสิทธิ์อะ เนี่ยข้ามได้ วุ้ยลื่นลื่นลื่นน้ำแข็งลื่น เบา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  น้ำแข็ง เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยอะไรยิงตูด บ้าแล้วไงโอ้โห ว่าแล้ว ว่าแล้วไง ว่าแล้ว มับ มับ เนี่ยไม่ทำเป็นทำร้ายนะทำเป็นหิมะ กระโดดข้ามจะยากไหม แวบ ตอนนี้ไม่ผ่านไงไม่ผ่านง่ายๆหรอก ตอนนี้เราผ่านมาได้แล้ว โอ้โหกับดักน่าจะมีกับดัก ถ้าเราโดนตุ่มปุ๊บเราจะอาจจะโดนกับดัก จะต้องกระโดดไป เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว สมมติทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยข้ามได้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  โอ้โห โอ้ เวแล้ว ตาย สมมติเราก็ผ่านมาได้แล้ว เมื่อกี้โดนระเบิดตุ้มตามเลย อะไรเนี่ย เสบียง มากินสะสม เพื่อเวลาเปลี่ยนจุดเกาะใหม่ไงจะเปลี่ยนได้ โอ้โหเขาอยู่เลยเลย บัลลังก์อะไรเนี่ย บัลลังก์อะไรไม่รู้ โอ้โห มาวะ ไปแล้วจ้าขอโทษจ้าปิดคลิปก่อนจ้า ไปเจอกัน นะ ค่อยเจอกัน อ่ะคราวนี้ขอตัวลากันไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ยากพอสมควรเลยต้องตัดคลิป